อาวุธของกองทัพประชาชนลาว กองทัพประชาชนลาว Lao People's Armed Forces APF เป็นกองกำลังทางทหารหลักของประเทศลาวที่มีหน้าที่ปกป้องอธิปไตย และความมั่นคงของชาติ ปัจจุบันกองทัพลาวยังคงใช้อาวุธที่ได้รับมาจากหลายประเทศตั้งแต่ยุคสงครามเย็นเช่น สหภาพโซเวียตเวียดนามจีน และรัสเซียรวม ถึงมีการนำเข้าอาวุธยุคใหม่จากจีน เพื่อพัฒนาศักยภาพทางการรบให้ทันสมัยขึ้น ปืนพกอาวุธเบาและอาวุธประจำกาย กองทัพลาวมีการใช้อาวุธปืนส่วนบุคคลหลายรุ่น โดยส่วนใหญ่เป็นแบบที่ได้รับอิทธิพลจากรัสเซียและจีน เช่น ปืนเล็กยาว AK-47 AKM และ Type 56 จีน ใช้อย่างแพร่หลายในหน่วยทหารราบ ปืนกลเบา RPD และปืนกลกลาง PKM ใช้สำหรับสนับสนุนกำลังรบภาคพื้นดิน ปืนสไนเปอร์ Dragunov SVD สำหรับหน่วยซุ่มยิงและปฏิบัติการพิเศษ ปืนพกมอคโร PM ประจำการในระดับนายทหาร นอกจากนี้ยังมีการใช้อาวุธพิเศษบางส่วนเช่น M16 K15 QBC 95 และพินแดด SS2 ในหน่วยรบพิเศษที่ทำภารกิจเฉพาะด้าน เปลวไฟอาวุธหนักและปืนครก เพื่อเพิ่มพลังยิงสนับสนุนกองทัพลาวใช้ ปืนครก มอเตอร์ ขนาด 60 120 มิลลิเมตร เช่น PP 87 PP 93 ปืนครกหนัก M2 4.2 นิ้วสำหรับยิงระยะไกล เครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถัง RPG-7 และ RPG-2 ที่ยังมีประสิทธิภาพสูงในการทำลายยานเกราะ รถกึ่งพ่วงยานเกราะและรถถัง แม้จะไม่ได้มีกำลังรถถังขนาดใหญ่ แต่กองทัพลาวยังคงใช้ รถถังหลัก T-54 และ T-34 ซึ่งมีประจำการตั้งแต่ยุคสงครามเย็น รถถังล้อยางเบา PT-76 สำหรับการรบในพื้นที่แม่น้ำและบึง ยานเกราะลำเลียงกำลังพล BTR 60 และ BTR 152 ที่ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการขนส่งทหาร เครื่องบินกำลังทางอากาศ กองทัพอากาศประชาชนลาวมีเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์หลายรุ่น เช่น เครื่องบินลำเลียงแอน2 แอน26 แอน74 เฮลิคอปเตอร์ M17 1V และ Z9 จีน สำหรับภารกิจขนส่งและกู้ภัย เครื่องบินรบมิก 21 ที่แม้จะมีจำนวนจำกัด และใช้งานน้อย แต่ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพทางอากาศ จับมือความร่วมมือและการพัฒนาอาวุธใหม่ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาลาว ได้รับความช่วยเหลือด้านการฝึกและอาวุธจากประเทศจีน โดยมีการส่งมอบอาวุธสมัยใหม่ เช่น ปืนเล็กยาวไทย 191 ปืนกลหนัก W80 52.7 มิลลิเมตร ปืนครก PP 87 PP 93 และอาวุธสไนเปอร์รุ่นใหม่ การฝึกซ้อมรบร่วม Friendship Shield ระหว่างลาวและจีนช่วยให้ทหารลาวมีโอกาสเรียนรู้การใช้งานยุทโธปกรณ์ทันสมัย และยกระดับขีดความสามารถในการรบ บันทึกย่อ สรุป แม้กองทัพประชาชนลาวจะยังคงใช้อาวุธจากยุคสงครามเย็นจำนวนมาก แต่ด้วยการสนับสนุนจากจีน และพันธมิตรทำให้กองทัพเริ่มพัฒนาและปรับปรุงอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัยขึ้น ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคง และความพร้อมในการปกป้องประเทศต่อไปในอนาคต